สวัสดีเด็กๆ ก็ ครับ2ครับที่แล้ว ปฐมนิเทศไปแล้วบอกวิธีการไปแล้วว่า ถ้าเรียนกับครูเอ็กจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ก็หวังว่าจะเอาตัวรอด จากมศ จากรอ จากศูนย์ นะครับ บอกแล้วสิ่งที่ครูอยากเขียนคือเลข4อย่างเดียว เลขอื่นไม่เอา นะครับ แล้วก็เข้าใจในเรื่องของความหมายของ วิชานี้แล้วนะครับคำสำคัญของวิชานี้ก็คือ เทคโนโลยี นะเทอมแรกเรียนในเรื่องของการออกแบบเทคโนโลยี เทอมที่2ถึงจะเป็นวิทยาการคำนวณ นะครับ ดังนั้นวิชานี้อย่ามาบอกว่า เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ ผิดตั้งแต่ยังไม่เปิดประตูห้อง นะผิดตั้งแต่เริ่มเลย นะครับ มา ดูในเนื้อหาของวันนี้นะครับ หน่วยที่1ก็คือเรื่องของเทคโนโลยีกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ ตัวนี้เนี่ยยังอยู่ใน ตัวชี้วัดตัวแรกนะครับ เรื่องของการเข้าใจ การแก้ปัญหา วิวัฒนาการของเทคโนโลยี เรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยี ปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีอยู่ นักเรียนต้องเข้าใจ นะครับ มาดูทีละสไลด์ไปอย่างรวดเร็ว นะครับ เทคโนโลยีสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ชิ้นงานวิธีการ นี่คือความหมาย มัน ตีกรอบให้เราให้ชัดๆนะพวกเราต้องตีกรอบชัดๆคำว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นอุปกรณ์ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนวัตกรรม ที่ ทันสมัย นะเช่นโทรศัพท์มือถือเป็นคอมพิวเตอร์ เป็นยานอวกาศ ไม่ใช่แค่ตรงนั้นนะเทคโนโลยี 1เป็นชิ้นงานก็ได้ 2เป็นวิธีการก็ได้ เป็นกระบวนการเป็น รูปแบบ การทำงาน ก็ได้ นะครับ แต่ว่าเป็นรูปแบบการทำงานแบบใหม่ ที่ทำยังไงให้มันรวดเร็วขึ้น ให้มันอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์มากขึ้น อำนวยสะดวกแก่การทำงานมากขึ้น เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีหมด ดังนั้น จำให้แม่นว่ามันไม่ใช่แค่ชิ้นงานครับ เป็นเรื่องรวมเรื่องของวิธีการด้วย นะ ต่อไป ตัวอย่างง่ายๆนะครับ มันช่วยแก้ปัญหายังไง อย่างแรกปัญหาเรื่องอากาศร้อน จากเดิมเราใช้อะไร พัด ใช้พัด ใช้ พัดลม ดีขึ้นพัดลมก็เป็นไงครับ เป็นเรื่องของเครื่องปรับอากาศ ปัญหาของอาหารเน่าเสียสมัยก่อน การที่จะ ถนอมอาหารได้ อย่างมีได้ปลามาจะถนอมอาหารเป็นอะไร ปลาล้าปลาแจ่ว ถูกไหมครับ มันก็ฟรีซแข็ง แช่แข็ง ใส่ตู้เย็นไว้ พอจะรับประทานก็เอาออกมาละลาย แล้วก็ไปประกอบอาหาร แสงสว่างเมื่อก่อนก็จุดเทียน ปัจจุบันก็มีหลอดไฟใช้นะครับ แล้วก็มีวิธีการอีกหลายๆอย่าง ตัวอย่างเทคโนโลยีที่สนองความต้องการในด้านต่างๆ ได้การเดินทาง รถเรือเครื่องบิน ได้การสื่อสาร โทรศัพท์มือถือ สื่อสังคมออนไลน์ ได้การอำนวยความสะดวก ทำกับข้าวสมัยนี้เมื่อก่อนก็ทำกับข้าวได้ก็ก่อไฟ เตาถ่าน เตาฟืน ปัจจุบันก็มีเตาแก๊ส มีไมโครเวฟ ซักผ้า สมัยก่อนกว่าจะซักเสร็จ เดี๋ยวนี้เอาผ้าโยนใส่เครื่องซักผ้า อีกสัก ระยะหนึ่งก็มาเอาออกนะครับ เรื่องของความบันเทิง มีโทรทัศน์ มีเรื่องของวิทยุ มีเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆมาชดเชยให้กับพวกเรา นะครับ ไปเร็วๆเลยเนาะ นะ เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มความสามารถในการทำงานนะครับ จับปลาสมัยก่อนจับโบราณมือเปล่า ใช้ฉมวก ใช้ไม้แหลม ใช้เบ็ด ปัจจุบันก็ลากอวนก็จับปลาได้ครั้งละมากๆ การไถนา ใช้วัวใช้ควายสมัยก่อน ปัจจุบันก็เป็นรถไถ ขุดดิน เมื่อก่อนใช้จอบใช้เสียม ปัจจุบันก็เป็น รถตักดินขนาดใหญ่ เป็นรถแมคโครขนาดใหญ่ นะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำมาเพื่อตอบสนองความสุขสบายของมนุษย์ให้มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง เกิดจากเทคโนโลยีก่อนหน้า ปัญหาที่เกิดจากเทคโนโลยีก่อนหน้า นะครับ เช่นพัดลมมันยังเย็นไม่พอ ทำไงพัดลมตัวนี้มันดีขึ้น เกิดปัญหา ก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเราปรับปรุงที่ไม่ดีขึ้น ของก็ขายไม่ได้ มันต้องเป็นอะไรที่ดีกว่าเก่า ความต้องการของมนุษย์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ขุดดินได้วันละ เมตรมันไม่พอ แต่ถ้าเป็นใช้รถแมคโครก็วันละ1ไร่อย่างเงี้ยนะครับ ตัดไม้ได้วันละต้น ปัจจุบันใช้เลื่อยเครื่องก็วันละ10ไร่ อะไรประมาณเนี้ย นะมันก็เป็นการ ตอบสนองกิเลสความต้องการของมนุษย์ไป ความเจริญก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆ การเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ ขายได้วันละอัน ทำแล้วผลิตออกมาได้วันละชิ้น ทำยังไงถึงจะผลิตได้จำนวนมาก เพื่อที่จะ นำไปขายได้ปริมาณมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงของสังคม ปัจจุบันอย่างโทรศัพท์มือถือ เมื่อก่อนก็ใช้ได้โทรศัพท์ปุ่มกด Samsung Hero พวกเราใช้ได้ พอเพื่อนเริ่มใช้สมาร์ทโฟน มามี iPhone 12 เป็นไงครับ Samsung Hero ใช้ไม่ได้ละ ต้องไปใช้ iPhone เหมือนเพื่อน ก็เป็นเรื่องของสังคม การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม โลกร้อนขึ้น ใช้แค่พัดลมไม่พอ แต่ละบ้านก็ต้องมีแอร์ลักษณะนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีที่ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง มีปัจจัยหลายๆอย่างมา ลักษณะและสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะครับยกอย่างเช่นโทรทัศน์ เมื่อก่อนเป็นจอขาวดำครับ ปัจจุบันก็เป็น LCD ก่อนก็จะมีวิธีการ จากขาวดำมาเป็นจอสีภาพก็สวยขึ้น รูปทรงใหญ่หนาเทอะทะปัจจุบันก็รูปทรงบางเล็กบางประหยัดพื้นที่ในการวางน้ำหนักมากตัวนี้ก็น้ำหนักเบานะกดปุ่มเพื่อเปลี่ยนช่องสมัยก่อนจะเปลี่ยนช่องได้ต้องเดินมา หรือไม่ก็เอาด้ามไม้กวาดทิ่มเอา ปัจจุบันก็เป็นครับมีรีโมทคอนโทรล นะครับ ดูทีวีได้เพียงอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ก็ต่ออินเทอร์เน็ตได้ นะต่ออินเทอร์เน็ตได้ใช้ช่อง YouTube ได้เปลี่ยนเป็น YouTube นู่นนี่นั่น connect เข้าไปในจอทีวีได้ ก็เป็นเทคโนโลยีที่ ตอบสนองกิเลสมนุษย์มากขึ้น นะครับ ไปเรื่องของความต้องการของมนุษย์ นะก็เมื่อสักครู่นี้ก็อย่างแรกก็คือต้องการภาพที่คมชัดเหมือนจริงมากขึ้น ทีวีสมัยก่อนเนี่ยดาราหน้าตาห่วยแตกแค่ไหนก็สวย คนแสดงหน้าตาห่วยแตกแค่ไหนก็สวย ปัจจุบันทีวีออกมาเป็น 4K 8K 4K 8K ภาพดาราดูหนังหน้าดาราปรากฏว่าหนังหน้าเราเนียนกว่าอีก แสดงว่าเราหล่อกว่าดาราสวยกว่าดาราอีก ใช่ไหมถ้าใครที่บ้านมีทีวีความคมชัดสูง ลองไปซูมดูดีๆ นะครับดาราบางคนนี่โอ้โหหลุมสิวเพียบเลย หน้าเราดีกว่าอีกใสกว่าอีกเอ๊ะทำไมเราไม่ได้เป็นดาราอันนั้นมันเขาดูที่ความสามารถนะครับต่อไปต้องการภาพที่มีสีสันสวยงามมากขึ้น ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาลง ขโมยจะได้ยกง่ายๆอะไรประมาณนี้นะไม่เปลืองพื้นที่ใช้สอยนะครับจากเดิมจะต้องหาโต๊ะตัวใหญ่มาตั้งปัจจุบันก็แขวนติดกับผนังไป นะใช้งานง่ายควบคุมด้วยระบบรีโมทคอนโทรลสมัยก่อนก็ใช้งานง่ายนะ ก็ใช้เด็กไปกดให้ไปเปลี่ยนช่อง3นี่ไปดูช่อง5นี่ไอ้หนูไปกดให้ที นะครับถ้าเด็กไม่อยู่ก็ต้องเดินเองลุกเองนะประมาณนี้นะ ไปต่อกับเส้นของการเปลี่ยนแปลงความเจริญของเทคโนโลยีเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับการพัฒนาหน้าจอที่มีความคมชัดเสมือนจริงมากขึ้นพัฒนาจอภาพที่มีสีสันมากขึ้นเหมือนจริงมากขึ้น ความก้าวหน้าด้านวิศวกรรมไฟฟ้าก็เมื่อก่อนเนี้ย อุปกรณ์เนี่ยเขามีชิ้นใหญ่ปัจจุบันก็มีขนาดเล็กลงนะ แล้วก็ การพัฒนาเรื่องของวงจรภายใน นะครับก็จากแผ่นใหญ่ๆเหลือแค่ ก้อนนิดเดียวเขาเรียกจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ จำนวนมากออกมากลายเป็นตัว chipset นะประมาณนี้ก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆ ความก้าวหน้าด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ระบบพัฒนาการของสมาร์ททีวีก็ทำงานคล้ายกับคอมพิวเตอร์มากขึ้น ครับ เรื่องของโทรศัพท์ เคลื่อนที่อันนี้ไม่พูดเดี๋ยวพูดมากไปเดี๋ยวพวกเราจะไม่มีเอาไว้ทำงานส่งครู นะครับ ผ่านเลยนะเรื่องนี้ นะครับ เมื่อก่อนนี้โทรศัพท์เป็นแบบไหนนึกออกไหมเป็นกระติกน้ำ <laughs> คอมพิวเตอร์จากเป็น PC อยู่ในห้องคอมพิวเตอร์ปัจจุบันก็เป็น โน้ตบุ๊กเป็นแท็บเล็ต ก็พัฒนาย่อลงมา ความสัมพันธ์ของเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์มันสัมพันธ์กันยังไง นะครับก็จริงๆมันก็คือเป็นวงล้อที่จะ เชื่อมโยงถึงกันหมดนะความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทำให้วิศวกรรมศาสตร์ก้าวหน้า ความก้าวหน้าทางวิศวกรรมศาสตร์ก็จะทำให้เทคโนโลยีเกิดการเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงก็ทำให้เกิดความรู้ทางวิทยาศาสตร์ใหม่ เกิดความรู้ทางวิศวกรรมศาสตร์แล้วก็ก้าวหน้าต่อไป นะถ้าวิทยาศาสตร์ ก้าวหน้า ตัววิศวกรรมศาสตร์มันก็จะมีการ ขยับมากขึ้น เมื่อวิศวกรรมศาสตร์มันมีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นก็มันก็มีการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเคยได้ยินข่าวนี้ไหมครับว่า มีคนป่วย ทราบแล้วคนนี้ยังไงก็รักษาไม่หาย แต่นักวิทยาศาสตร์เขารู้ดีว่า ตอนนี้เทคโนโลยีนะตอนนี้มันไม่สามารถจะรักษาคนนี้ได้ วิธีการเขาก็คือเอา มนุษย์คนนี้ ไปแช่แข็ง แช่แข็งไว้จนกระทั่งเวลาผ่านไปจนกระทั่งวิทยาศาสตร์สามารถที่จะรักษาโรคนี้ได้เขาก็จะนำมนุษย์คนนั้นออกมาละลายแล้วก็รักษาใหม่ นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วในโลกเรา นะครับ ผลกระทบของเทคโนโลยี นะครับ ก็ เมื่อก่อนเนี้ยด้านบวกก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ ให้สาระให้ความบันเทิงให้ข้อมูลด้านวิชาการข่าวสารมีภาพยนตร์ให้ดูมีกีฬาให้ดูมีละครมีสารคดีมีรายการเกมโชว์ให้เราดู นะครับนี่คือผลกระทบด้านบวก ด้านลบ ก็ผลกระทบกับพฤติกรรมทัศนคติความเชื่อของผู้รับชม บางครั้งข่าวสารต่างๆที่ออกมาอาจจะไม่ใช่ข่าวจริงอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับมันก็จะมีการคัดกรอง รายการนี้ ทำขึ้นมาเพื่อเด็ก อายุต่ำกว่า5ปี เด็กอายุต่ำกว่า18ปีไม่ควรดูควรมีผู้ปกครองอะไรต่ออะไรก็จะมีตัวไทเทลขึ้นมาเพื่อ ป้องกันเรื่องของผลกระทบด้านลบนะครับผู้ชมเชื่อและตัดสินใจต่างๆตามที่ได้รับชมโดยขาดวิจารณญาณ นะครับติดละครติดซีรีส์ กลางคืนก็นอนไม่ยอมตื่นเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย สองทุ่มครึ่งละครหลังข่าวไม่เป็นอันต้องทำอะไรเลย สองทุ่มครึ่งต้องรีบกลับบ้านเพื่อมาดูทีวีอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ไม่ได้คัดกรองข้อมูลการนำเสนอให้เหมาะสมกับวัยผู้รับชมนี่คือสมัยก่อนปัจจุบันมีการคัดกรองแล้วแต่ถามว่าผู้ปกครองก็ ไม่ทั่วถึงดูแลเด็กไม่ทั่วถึง นะครับการซึมซับพฤติกรรมความรุนแรง วันๆก็เปิดมาเจอแต่ข่าวฆ่ากันตาย เด็กก็ซึมซับเข้าไปเกิดการลอกเลียนแบบพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของผู้ใหญ่จากสิ่งที่ได้รับชมซึ่งในนี้สื่อมันก็ มีการป้องกัน ตีกรอบไว้มากขึ้น นะครับเมื่อก่อนเนี้ย ถ้าเป็นดูหนังสมัยก่อนพวกเราจะไปเจอประเภท สูบบุหรี่ นะครับแม้แต่ตัวในการ์ตูนเองก็มี เป็นการ์ตูน ตัวพระเอกเองถือบุหรี่สูบเดินไปเดินมาได้แต่ปัจจุบันเนี่ยการ์ตูนลักษณะนั้นภาพยนตร์ลักษณะนั้นละครลักษณะนั้นจะไม่มีให้เห็นเพราะว่ามีการคัดกรอง เพื่อไม่ให้ภาพพวกนี้ออกมามีการเซ็นเซอร์ออกมาอะไรประมาณนี้นะครับ สมาร์ทโฟน เมื่อสักครู่นี้เรื่องของทีวีเรื่องของสมาร์ทโฟนที่ครูไม่พูดเดี๋ยวไว้พวกเราทำ นะ ผลกระทบด้านบวกผลกระทบด้านลบดูซิมีอะไรบ้างนะครับรถยนต์ผลกระทบด้านบวกผลด้านลบ โรงไฟฟ้าพลังงานขยะมีด้านบวกด้านลบเห็นไหมฮะ ต่อไป การวิเคราะห์และเลือกเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม นะครับ เรื่องก็อย่างเรื่องของรถยนต์นะครับผลดีก็คือการเดินทางสะดวกสบายรวดเร็วปลอดภัยผลเสียก่อให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดผู้ให้เกิดความเครียดสะสมหากรถยนต์ หากขับด้วยความประมาทก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ก็ ไปลองดูว่าเทคโนโลยีแต่ละตัวมันมีทั้งด้านดีและก็ด้านเสีย นะครับด้านเศรษฐกิจขนส่งได้ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ปริมาณมากขึ้นผลเสียก็คือ ต้องซื้อรถ เกิดปัญหาหนี้สินปัญหาไม่สามารถจ่ายชำระได้เกิดหนี้เสียส่งผลกระทบต่อสถาบันการเงิน อันนี้ด้านเศรษฐกิจ นะครับด้านสิ่งแวดล้อมก็ฝุ่นละอองเขม่าวควันแก๊สพิษภาวะเรือนกระจก วิธีป้องกันวิธีแก้ปัญหาปัจจุบันเขาก็พยายามเปลี่ยนจากระบบ น้ำมันไปเป็นไฟฟ้า นะครับอันนี้ก็ผ่านไป คร่าวๆทีนี้ มาคุยเรื่อง งานที่กูจะให้เธอเลยดีกว่า อันนี้ ให้พวกเราถ่ายรูป นะครับ ถ่ายรูป เทคโนโลยีอย่างหนึ่ง เอาในบ้านเรานะครับ แล้วก็อธิบายตัวอย่างเช่น อันแรกเป็นรูปรถมอเตอร์ไซค์สมัยก่อนนะครับ รุ่นนี้ C70 นะอีกหนึ่งรูปเป็น Honda Click ทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลง เหตุของการเปลี่ยนแปลงก็คือ มันทำความเร็วมาได้มากขึ้น ประหยัดมากกว่า ปลอดภัยกว่า นะอันที่สองเป็นเรื่องของทีวี อันนี้เป็นทีวีขาวดำกล่องไม้เลย นะครับ อันนี้เป็นทีวี LED เหตุผลก็คือภาพคมชัดมากขึ้นประหยัดมากขึ้น ให้พวกเรา ดู ในบ้าน มีอะไรที่ที่บ้านซื้อมาแล้วปุ๊บแล้วมีการเปลี่ยน อันนี้เก่าแล้วทำไมต้องเปลี่ยนล่ะ มันต้องมีเหตุผลถูกไหมฮะทำไมเราต้องเปลี่ยน ถ่ายรูปครับ2รูปแล้วบอกเหตุผลมา ส่งมาในอัลบั้มของกลุ่ม นะครับส่งมาในอัลบั้มของกลุ่ม แล้วก็อย่าลืมเช็คชื่อ เดี๋ยวครูจะQR code ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็ท้ายคลิป เข้าไปเช็คชื่อในระบบซะให้เรียบร้อยนะครับ เพราะมีผลต่อเวลาเรียน นะและงานชิ้นนี้ทำส่งอย่างที่บอกไว้แล้วว่า ในแต่ละตัวชี้วัดจะมีชิ้นงาน นะครับ แล้วก็มีแบบทดสอบด้วย ตอนนี้เอาชิ้นงานไปก่อน โอเคนะครับ ก็ครูจบคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้ามาเจอกันในเรื่องของ เทคโนโลยีตัวอื่นอีก นะครับโอเค ตามแค่นี้ก่อนครับ